คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินะครับงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหน่วยงานผ่านการพิจารณาแล้ว ยี่สิบ กระทรวง สอง กลุ่ม และก็ สอง หน่วยงาน ยี่สิบสอง กองทุนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดห้า พร้อมที่จะตั้งข้อสังเกตในการบริหารการจัดการน้ำซ้ำซ้อน ด้านดร.พันศิริกุลนาสิริโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แถลงถึงความคืบหน้าการพิจารณางบประมาณว่าคณะกรรมาธิการได้ใช้เวลาในการพิจารณาแล้ว ยี่สิบเก้า วัน รวมแล้ว สองร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมง มีหน่วยงานที่ผ่านการพิจารณาแล้วจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ กระทรวง สอง กลุ่มหน่วยงาน ยี่สิบสอง กองทุนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดห้า จากหน่วยงานทั้งสิ้น ยี่สิบ กระทรวง เก้า กลุ่มหน่วยงาน ยี่สิบหก กองทุน และ สิบสี่ แผนบูรณาการ นอกจากนี้คณะกรรมาธิการได้พิจารณางบประมาณของกองทัพบกจำนวนหนึ่งหน่วยงานงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสน กว่าล้านบาท และหน่วยงานของสำนักงานนายกรัฐมนตรี เก้า หน่วยงาน หนึ่ง กองทุนงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ จากทั้งหมด ยี่สิบห้า หน่วยงาน สอง กองทุน งบกลาง สี่ รายการและ หก แผนบูรณาการอาทิกองทัพบก สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน และสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติในส่วนของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และคณะกรรมาธิการได้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับ เรื่องความซ้ำซ้อนของการบริหารการจัดการน้ำ โดยเฉพาะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการถ่ายโอนแล้วสำหรับแหล่งน้ำที่มีขนาดปริมาณน้ำ สอง ล้านลูกบาศก์เมตร อาจจะเกิดเกินอำนาจในส่วนของงบประมาณที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีอย่างเพียงพอและอาจจะเป็นปัญหาในการบริหารการจัดการต่อไปนอกจากนี้คณะกรรมาธิการได้ตั้งข้อสังเกตในการบริหารโครงการจัดการน้ำให้กับประชาชนอาจจะมีการกระจายตัวที่ไม่เหมาะสมในบางพื้นที่ทั่วประเทศไทยซึ่งบางพื้นที่มีความเดือดร้อนมากอาจจะได้รับความช่วยเหลือน้อยในขณะที่บางพื้นที่ยังไม่มีความจำเป็นมากนักแต่กลับได้รับการจัดสรรโครงการลงซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมาธิการจะได้นำเข้าสู่ในการปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไป